วันนี้นะคะเราจะมาห่อของขวัญกันค่ะและของขวัญที่เราจะห่อนี่ ฟรอนเออนะคะ
อันนี้ก็เหมือนกัน
อืม แล้วก็จะมีอะไรด้วยนะคะ Tokyo Star Tokyo Star นะ ต่อเอ๊ะ เดี๋ยวไม่ทำเลยนะคะ อืม หามุมไม่ได้ อืม อืมออกมา อืม ลองเลย สุภาพนั้นลอยสวย อยากรับได้ใจก็ใจลอยเลย สีงาม อ่ะถ้าสมมติเราแบบนี้เดี๋ยวจะเป็นแบบนี้นี้ อันนี้ก็แบบไม่เข้ากัน นี่ตอนนี้ก็ได้ทำแบบนี้แล้ว ข้างในก็จะเป็นแบบกลวงๆอย่างนี้ เรามาหักหาความเท่ากันค่ะ เออหนูว่ายังไงก็ต้องตัดออกเลย หรือไม่ตัดดีกว่า มันจะชัดเจนขึ้น สวยงาม ใช่ค่ะ เข้ามาทำด้วยกันคะ
หนูทำไม่เป็น
ไม่เป็นไรแต่ว่าทำไม่เป็นแต่ก็มาพยายาม เพราะว่าทำแบบทำของขวัญให้ตัวเองเป็นปีแรก
อันนี้ของใคร
แล้วก็
ไหนอันนี้ของใครนะ
อืม
ไหนโชว์หน่อยสิ หนูว่า คืออะไร present สิ
มันคือช็อกโกแลต
แล้วก็แบบรูปดาวสิ เป็นไหนว่าแบบนี้หรอ
ยังไงเดียว หรือว่ามันแบบมันยาวเกินอ่ะเราก็ตัดออกไหม
อืม
ได้แบบ
ทำแบบนี้ได้ไหม
แบบ
เฮ้ย
ไอ้แกทำแบบนี้ได้ไหม
ได้
อย่าเพิ่ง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 เดี๋ยวต่อกับเบียร์ทำให้
เกต
ตัดสกอตเทปไปหน่อย
เสร็จยัง
อย่าเพิ่งเดี๋ยวต่อกับเบียร์ทำให้
ตัดให้หน่อย
พึ่งใส่ กำลังแบบ
ทองแซ่
คนอย่าเพิ่งงี่เง่ากันนะเพราะว่าพวกเราจะคิดกันอยู่
เดี๋ยวจะตัดออกเร็ว
แล้วก็พวกเรามาหาของขวัญ
ทำอะไรวะหอบของขวัญกันเหรอ
เอาให้เหยอะก่อนเอาให้เหยอะก่อนเดี๋ยวจะใช้เออเอา
อืมอืมตัดให้หน่อย
ฟอนยาทำอย่างนี้เสียบรรยากาศ
ได้เดี๋ยวทำให้
ไม่มีใครตัดสกอตเทปให้อ่ะ
อยากไปนะ
ฟอนบอกอย่าทำแบบนี้มันจะเสียบรรยากาศ
อะไร มีอารมณ์เสียเลยจับจีอะไรคนนี้
เออ
เร็วเร็ว
นักกูนั่นแหละ
เร็วไหนเอาสกอตเทปหน่อย เร็วตัดให้หน่อย ตัดให้หน่อยเร็ว
ไอ้ฟอน
ไอ้บอลเดี๋ยวมันจะเสีย
งี่เง่าทำยังจะทำเป็นเลย
โอ้ทำยังไม่เป็นอ่ะเดี๋ยวรอก่อนดิเดี๋ยวทำให้สวยๆเลย
สวยก็ของเก่าของของอ่ะ
รอได้ไหม รู้จักรอปะ
อ่ะไหน ไหนบอกกันที่สิ
ที่เกียจไม่จับ ผมก็ทำบัตรหายหมดเลย บัตรอะไรหนู หนูไม่เป็นห่วงองค์
พูดให้มันเป็นหัวตอนแรกก็ไม่ได้รู้สึกอะไรจนเราพูด
ทำไม
เป็นไงมีเป็นเทปให้หน่อย
ตัดให้หน่อย
โอ้เราทำแบบไม่ค่อยถูกกันสักเท่าไหร่อ่ะ เทปอยู่ไหน
ตัดให้หนูนะไอ้คนนี้
ยัง อืม
เนี่ยคนต้มอยู่ตรงนี้
พูดไป มาถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวคลิปไม่เสีย
ไม่สวยอ่ะ สวยงาม เสร็จละขออีกนิดนึง เดี๋ยวก็ได้ทำทั้งหมด
รู้สึกยาวเกินอ่ะ
ตัดดีก็ตัดมัน
โอเคหรือว่าเราแบบอยู่แบบอย่างนี้ดี
สีไม่ตัดอยู่ไหนก็ได้
เดี๋ยวเล่นก่อน หรือว่าทำเป็นแบบสี่เหลี่ยมน่าเบื่อไปทำเป็นแบบอย่างนี้ดีไหม
ดูไอโฟนมันเตรียมอันนี้ละ
นี่นะให้เป็นแบบ นี่อยากให้อยู่เนี้ยอย่าว่ามันโอเคไหม
เอ๊ะเสร็จแล้วเว้ย
หรือว่าแบบนั้นแบบมันน่าเบื่อแบบเนี้ยจะมาแบบสวยงาม
ไม่มีไก่อะแม่ อืม
ก็คือไก่ไม่มา
ไม่ไม่มาไอ้หนูทำไมเปียกโอ้ยงอนเสียเลย บอกแล้วทำไมเป็นเอ๊ะ
จริงๆเลยยายคนนี้
บรรยากาศปวดเสียละ
อยากจะมานั่งห่อชิวๆชิวไหมล่ะ ชิวไหมล่ะเป็นลาม
เดี๋ยวคนไป
ฟอนคือคนที่ควรนอยก็คือต่อกับเดี๋ยวที่ว่า
กำลังทำให้อย่าเพิ่ง
ต้องมาทำงานที่ฟอนทำเพิ่งทำใช่
อย่ามานอยซื้อของเล่นก็ซื้อให้แล้วจะมานอยอะไร
ใช่บรรยากาศการห่อของพวกเราไปหมดแล้ว
เดี๋ยว จับตัดให้อ้วเร็วๆ เอา นี่อันนี้ใส่ใช่ไหมแล้วหนูก็ดู อันนี้หนู แปะ
ไม่ใช่อ่ะ เลย เกือบสิบนาทีแล้วนะ
เบอร์
จริงมันดูสิมีเลขอะไรบ้างแล้ว คิดว่าละ
เออวะ หนักตึกนานอยู่นะ
อ๋อโอเค
ไม่ตรงนี้ไม่สวยไปได้ยก
เออผมสวยแล้ว สวยสวยงาม
เร็วเร็ว
อืม
แล้วก็ มีด
เฮ้ยสวยอ่ะแต่รู้สึกว่าด้านนี้ด้านนี้มือไม่ค่อยสวยด้านนี้ ก็ได้อยู่ แล้วเป็นรูปเป็นร่าง ของตอนเริ่มเป็นรูปเป็นร่างแล้วก็คือเศษกระดาษที่ตัดมา ก็คือตัดออกมาเลย
ว้าวสวยอ่ะ แล้วก็นี้เส้น เดี๋ยวเดี๋ยวตัดนี่ก่อน โอเคด้านนี้ก่อน
เฮ้ยก็นั่งเดี๋ยว ว้าย
ใช้เรื่องนี้มันนะ
อะไรนะ
มันบอกให้หนูใช้เลย
เอเลี่ยน
นี่มันก็คือเก็บงาน เรามาเก็บงานกันค่ะ เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราต้องเก็บข้างนิดนึง ขอนะคะ
นี่ประมาณนี้มาแปะนี่ทั้งคู่สวย เลยจะเอามาแบบอย่างนี้
อืม
หรอ
เอ้าหนูอยากจะมีตัวเลือกให้มากกว่านี้
ใช่ไหม
อยากได้แบบไหน
โอ้ยแบบนี้ด้วยสวยก็มาถึงพุ่มตรงนี้
อืม จะได้รู้ว่ามีอะไร
มีอะไร
ว่ามีอะไรมีอะไร
มีอะไรมีอะไร
แล้วมีอะไรปะ
มีอะไรนะ
เสร็จแล้ว
มีอะไรนะ
แต่เราหรือว่าเราเก็บเศษนี้มาทำเป็นริบบิ้นดี
มีอะไรนะ
เป็นไร
เอามันจำปิดมา
อะไรนะ
เอามันจำปิดมา
ไม่เมื่อกี้มันหนีเป็นอะไรเหยียดถึงหัวเรา
จำปิดมาคืออะไรจำปิดมาคืออะไรไม่เข้าใจ
แล้วเมื่อกี้อุ้ยเมื่อกี้หนีเป็นอะไรทำไมเหยียดถึงหัวเรา
ดู ดู ดูไอ้อย่าดู
นี่บอกว่าอะไร
แม่มอง
มีกล้องวงจรปิดมันเลยงอนไม่ได้
อ๋อ
ใช่ไหม
ก็เลยได้มีงานนะครับแบบนี้ใช่ไหม อ่าหัวเราะไปใช่ ต้องการปิดนะ
เอ๊ะอาจารย์สีใสสีใสเลย
เดี๋ยวเราจะมาทำลูกเล่นให้ค่ะ
โอ้ตัดให้ว่าเลย ไม่อยากทำให้ว่าอะไรเทปตัดเทป
โอ้
บอกหนูยังไม่เสร็จแต่ว่าทำให้น้องฟอนฝึกที่งานของอาจารย์สวยอ่ะหยิบให้เยอะ
กูคุยกับใคร ปิด
หยิบให้เยอะ
เดี๋ยวพ่อ
กูไม่รู้ไม่ไปเข้า
เออกูคุยกับใคร
เนี่ยองค์ที่เอากูบอกว่าองค์ทำแบบไหน
อืม บ่นอะไรก็ไม่
องค์ ซุ่มซ่าม
ซุ่มซ่าม
คนสวยมักซุ่มซ่าม เดี๋ยวหนูจะทำลูกเล่นเอง
ถ้าถ้าพ่อแม่เล่นล่ะ
โอ้ยไปเล่นกันแล้วไม่ติด
นั่นน่ะ
เล่นเกมค่ะ
มันคือมุกห้าบาทสิบบาท
มุก
มองห้าบาทของไอ้เหยียดที่ว่าไอ้เหยียดตั้งแต่ไอ้เหยียดมาที่นี่คือไอ้เหยียดเล่นไปบ่อยมาก
ห้าบาท เฮ้ย
ไปเลย
หนูอ๋อเฟซตัดมาให้อะ
ฟอนตัดไปให้เหยียด
เร็วๆมันจะไม่ทัน
อันตกก็ตัดไม่ได้อ่ะ
เร็วๆเนี่ยปิดไว้
ทุกคนรีบ
เอาเท่านี้
ทุกคนรู้
ไอ้ฟอนมันติดเฟซมันถึง ไม่ตัดให้เจ๊เลย ตัดดีๆ มา
นี่คือด้านของเราแล้วเราก็ติดไปตรงนี้
โอ้ยังมากเลย
ตาดัน
เอาอีก
เดี๋ยวจะหยิบอันนี้นะคะมาทำเป็นริบบิ้นค่ะเพราะว่าเราจะทำมาเป็นโบ
เอาไม่เอาไม่สวยทำไม
ต้องสวย คือต้องสวยด้วยนะคะคือบ้านนี้ ไม่สามารถจะต้องสวยตลอดทำอะไรก็ต้องสวยงาม
เอาอีกอีกอีกอันนะ
ให้ดู
อันนี้ผู้ช่วยจำเป็นนะคะ
ช่วยไม่ยามจำเป็นเท่านั้น อันนี้ก็คือโบของเรานะคะ
เรื่องของพวกเรา
อืมเอามา
อ่าต่อ
ขอโบน
เดี๋ยวตัดให้แหละ
เอาต่อ
โอ้จะสวยแล้วเอาจริงดีละ
ทำโบอยู่ค่ะ
ดีเลิศ
เอออย่าดึง
เลิศนะ
ว้าย
เลิศเกินนะ
อันนี้ก็คือโบนะคะอืมแล้วก็โบ
เอาอีก
ไอ้ยะโบอะต่อสวยไหม
มั้ง
เดี๋ยว
ดูสิโบอะต่อให้อย่าดูโบหน่อยเนี่ยโบอะต่อสวยไหม
ก็ได้อยู่นะ
ไอ้อย่าดูสิ
ขออีก ยังไม่จบอีก
โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นจบก็คือจบ
เออบ่นเลย
ดูดู เนี่ยโบเนี่ยโบอะต่อ
เอาอะไรไอ้หนูไม่ได้ดูเลย
โบอะต่อ สวยไหม
สวย
โบอะต่อนะ
อันนี้ทำปิดอีกไหมหรือว่าพอเป๊ะ เนี่ยก็ปิดแล้วนะหรือว่าจะปิดอีก
อืม ไม่สวยแล้ว
หรือว่าอย่างนี้อีก
จะปิดอีกทำไมล่ะฉันเกิน
โอ้มันก็หลายปิดนะ
อืมเรากินเงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
ไม่เอาหรอเอาให้มันคุ้มค่าไง
ไม่อ๋อหนูรู้อีกวิธีแล้วก็คือเราจะทำให้มันเหมือนบ้านอ่ะ
โอเคโอเค
มันจะได้ดูมีกิมมิกอ่ะ
อ่ะอ่ะอ่ะคนรู้คนเก่ง
ก็คืออย่างนี้ใช่ไหมก็คือตอนแรกใช่ไหมคะคนมันจะเป็นอย่างนี้ใช่ไหม
คนลุก
โอ้
ให้เราทำเป็นแบบเหมือนบ้าน
ก็ลากเหมือนตัวสัตว์ประหลาดตัวนั้นเลย
ตัวอะไร
ตัวนั้นที่มันไหลอ่ะขยองซองไม่ใช่ขยองซองไอ้สวีทดรีมอ่ะ
ดีดี
คืออะไร
ไอ้สวีทโฮมสวีทดรีม
อะไรคือสักอะไร
ดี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 
ดูมันดูมันยี่สิบนาทีแล้วจ้าของขวัญนานมือ
พอดี
ของขวัญ เล่นสลาไหม
นี่ของขวัญนี่ของแฟรงค์
ขอต่อ
ก็คือสีเดียวกัน
เอ้ยขอต่อ
เพราะว่ามันเหลือสองสองแผ่นเนาะ
สุดท้ายซึ่งไม่สามซึ่งสามารถสีได้
สองแผ่นสุดท้ายกระดาษของขวัญแล้วดูเฟซทำกับแฟรงค์แฟรงค์สุด
ไม่เดี๋ยว
หืม
อันนี้คือฟิล์มเฟซคนเดียวก็เลยมีร่องรอยแบบว่ายับยับ
ไม่ไม่
ไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ย
แต่นี่คือ
ไอ้เหี้ยแล้วใครจะทำโบให้ต่อ
ทำ ไม่เอาไม่ทำอันนี้ก็จะแบบว่าเก็บงานได้ดีกว่า
แต่หนูอยากทำโบ
ถ้าอยากทำคือต้องทำเอง
อันนี้ทำ
อืม
พอดีว่าทำเองก็เลยเก็บงานเนียบกว่านะคะนี่คือเฟซทำแบบอาจจะมียับนิดนึง
แล้วใครจะทำโบให้อ่ะ
ก็ไม่มีไงค่ะไม่ต้องทำ
อยากทำ
ถ้าอยากทำคือทำเองนะคะเพราะว่าไม่มีใครอยากทำมีคนคนเดียวที่อยากทำ
อืม ทำอันนั้นไม่เอาโบไปทิ้งแล้วอ่ะเก็บกงไอ้ที่นะ
ได้ของฉันน่ะ ยังไม่ทิ้ง
รออยู่ไงเอาไปแตะเลยถ้าไม่ทิ้งอ่ะ
โอเค
เดี๋ยวให้คนสวยไปโบก่อนเดี๋ยวค่อยปิดคลิป
เสร็จได้ยังเนี่ยจบคลิปได้ยัง
นี่
เออเดี๋ยวต้องรู้บอกว่าของเออไม่ต้องไม่ต้องเขียนป้ายก็ได้มั้งก็ดูออกอยู่ว่าของใครว่าของใครเป็นของใครอันนี้ของแฟงอันนี้ของแฟง
อ๋อจ้า จ้าสวยในแบบของตัวเอง
ก็สวยนะก็ยังไงก็ต้องเก็บมาดูข้างในอยู่แล้วมันจะเป็นต้องสวย ไม่เอามันแพง มันก็เหมือนให้เขาอะไม่เอา ของเงินมันแพงอะหนูไม่เอานี่ไงก็
หาไม่เจอก็คือไม่เอา
ก็ต่อทำอยู่ให้อยู่เนี่ย
ก็นี่ไงคือ
เข้าใจไหมว่ามันแพงอะ
นิสัย แล้วคืออะไรอยากทำกับตัวเองคนเซอร์
อย่าบอกว่าอย่างมันกล้องจับอยู่นะ
ใช่ใช่นี่แล้วก็นี่ก็คือจะเป็นแบบ feel เดี๋ยวเราพี่มาค่ะ
พับดาวไหม
หนูลองพับดูแล้วไม่สำเร็จ
เย่ทำได้
หนูก็ทำเป็นเหมือนกันแหละ
ทำดาวอืม
เดี๋ยวหนูกำลังทำงานอยู่มาอย่าทำงานเป็นเล่น
ถ้ามันเล่นอะไรใครเล่นไม่มีใครเล่นนะ
ไอ้เหี้ย
คือจะตัดเทป
นี่
ใครเล่น
ไอเดียหนูจะตัดเทปเร็วๆแป๊บเดียว
หนูก็ไม่ได้สิ
ได้อะไรอีก
จะได้ทำไมในเมื่อที่มันไม่ใช่คือคนทำด้วยซ้ำไป
นี่แกเป็นจุดประกายเสริม
<laughs> อะไร
เดี๋ยวจะทำให้ดูทำให้เด็กมันดู
ใครเด็กเฟซโตแล้ว
หนูก็เด็ก หนูเด็กอะต่อไหน หนูเด็กไงอะต่อบอกว่าไหนเด็ก
อ๋อ
ใครก็ตอบบอกว่าใครเด็กเฟซโตแล้ว
ก็หนูไงก็เลยขอต่อ
อะไรของคนมากกว่า นี่อย่าว่าติดยังไงดีติดอย่างนี้หรือว่าติดอย่างนี้ดี ติดไว้ด้านบนนี้ หรือติดไว้นี้
ไม่ถ้าจะติดต้องติดอันบนแล้วแหละเพราะว่ามันเป็นรอยเห็นไหมรอยแยก
เป็นหนูว่าติดอันล่างสุดนะ
ไม่มันจะกลบ
อันบน
โอ้ยบอลเลยน่าเกลียดมาก
เนี่ยฟอนต์แต่อันล่างมันจะเป็นอย่างนี้ทุกคนให้ความคิดเห็นหน่อยค่ะว่าจะอย่างนี้
ก็สวยอยู่นะเฟส น่าเกลียดมาก
แย่
อีอะ
เพิ่มมาใคร เฮ้ย นี่มันย้อยลงย้อยลงอ่ะ มันเหมือน
อ่ะเดี๋ยวหนูคิดเองดีกว่าหนูว่าหนูจะเลือกที่จะติด
มันเหมือนน้ำลายเอเลี่ยนอ่ะ
เออทำลายเลย
เฮ้ยน้ำลายเอเลี่ยนลงหยดลงคาหนู
เย่
ก็จริงดิ
อ่ะอย่าตกลงจะยังไงอย่างนี้ไหม
อืม
ส่วนตรงข้างบนไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวหาอะไรปิดทำ
เฮ้ยต่อ
อะไรทำให้ก็ดีแล้วเนี่ยจะมาซื้อต่ออีก
เฮ้ยไอเกียตา
เฮ้ยดูนี่ดวงดาวของข้าสวยละ
สวยแต่อ้วน
ได้อย่าต้องไปตัดให้เหลือซ้ำ
เฮ้ยเฟสนะดวงดาวติดตรงไหนดี
ตีคนหนูได้ไหม
ติดอีก เฟสนี่ดวงดาวเห็นปะ
หนูจะพับโบ
มา
ฟัน
นู่น ปอไอ้แม่บอกให้คุยกันเดี๋ยวจะเจอ
เออใช่โอ้อากูบอก
ไม่ทำไม่ทำหน่อยโบ
เฟสดูนี่สวย
ก็คืออย่าอยากจะติดแต่มันก็ติดของติดของใครล่ะ
ก็ไอ้เฟสไอ้ฟอนมันบอกของมัน
ก็คืออยาก feel แบบโบโอเคจะติดให้
เอ้า
เอาติดดาวกับโบได้ไหม
โบไม่มีค่ะมีแต่ดาว
เอออยากเอาโบกับดาว
ก็มันมีอันเดียว
ยังไงหนูก็จะไม่เอาดาวว่าต่อ
ใช่ก็ทำไม่สำเร็จ
นี่ดาวว่าต่อต่อต่อไม่สำเร็จ
เดี๋ยวทำโบให้ เอาไหม
เออไอ้ยาแต่ทำดาวไม่สำเร็จ
แต่อาจจะบัวอาจจะสั้นหน่อยนะ
เพราะว่าไม่มีอะไรทำแล้ว
เฮ้ย ขออยากก็หมุนแบบมาต่อ
โอ้ยหนูอย่าทำหัวเยอะฟัง
อุ้ย
อ๋อเยอะนู่นของเยอะนะ
ไหน
ขอต่อ
อันนั้นขอตัว
ไหนของเยยินมาสิ
เนี่ย หนูทำของต่อไม่ได้ของเหี้ย
เดี๋ยวทำไมต้องทำของต่อ
ก็ของต่อมันไม่สำเร็จ
อ่ะแล้วของกรการเชื่อถ้ากรทำจะสำเร็จปะ
ทุกคนไม่ได้ทำ
ก็หนูไม่ให้ทำอ่ะ
กรไม่ได้ทำจะสำเร็จได้ยังไง
นี่ไงโบหัวใจ
โอ้ยโบหัวใจ
อันนี้ก็สวย
เพชร
โบหัวใจ
โบหัวใจ
มันจะติดตรงไหนคะอ๋อตรงนี้ตรงนี้ไปกับติดดาว
เร็วมีโบมีดาวด้วยมีพร้อม
มีขาดาว
แล้วก็มีเครื่องบิน
จ้า
จ้า
อันใหญ่
แล้วก็
ใช้จนหมดแล้วมั้ง
หนูเลือกเครื่องบิน
อันนี้แยกเป็นให้
ฮะเครื่องบินโอ้โหของหนูจะอลังการเลยทีนี้
ก็พอไม่มีไปก็บอกว่า
ทำไมของหนูไม่มี
นี่ทำไมไม่ติดนู่นติดนี่อีก
คนขี้งอนต้องมีเรื่องราว
ป่วยชมตรงนี้ สวยไหม อืม
มามาดูของ มันไม่ติดตั้งสรรค์ไง
เฮ้ยตอนนี้หนูจำไม่ได้แล้วอันไหนของต่ออันไหนของ
อันนี้ของกออันนี้ของต่อต่อนี่จะมีร่องรอยเห็นไหม
โอ้ยลองลอง
ก็คือจะหยับหยับหน่อย
ของกอ
ของกอคือจะเนียบ คือไม่แบบ
ใช่เพราะอย่าทำ
ใช่
อ๋อเนี่ยเพราะอะไรนะเพราะไม่ใช่เนี่ยเพราะว่าไอเดียทำ
สวย
แมนอีหลีเนาะให้รางวัล
สวย
อืมอืม
หลัง
ปาไปหนึ่งชั่วโมง
นี่
เอาบัวถ่ายคลิปอยู่
มันออกไม่ได้
ว้าวสวยอ่ะ
ใช่ไหม
เออ
โอ้ยเอามาสวย
เฮ้ยอย่าเพิ่ง มาแล้วมาโชว์ของขวัญกันอาถือของก่อน
เออคว้าเรือนี่นะคะ
เสร็จ
นี่นะคะมีเครื่องบินด้วยค่ะ
นี่
มีเครื่องบินด้วยมีนี้ด้วยมี
ก่อน
ตามคลิปอยู่
ดาวด้วยมีเครื่องบินด้วยมีดาวด้วยแล้วก็มีโบ
โอเค
เดี๋ยวเรามาทำของขวัญกัน
รูปหัวใจด้วย
โอเคจบคลิป
ลาลาไปกันเถอะ